เขาพยายามจะแก้เกมอยู่หลายอย่างนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นเพราะภาพนี้ด้วยนะครับนี่ ภาระหนี้ นะครับหนี้ของสปป.ลาวเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านๆมาแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขามีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ รถไฟนะครับที่เชื่อมไปฝั่งของประเทศจีนนี่คือส่วนหนึ่งนะครับมันต้องบอกว่าแค่ส่วนเดียวไม่ใช่ต้นตอของปัญหาที่เราคุยกันในวันนี้ทั้งหมดนะครับเป็นแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นเองแต่มันยังมีพวกโครงการพลังงานไฟฟ้าโครงการพลังงานน้ำนะที่เขาสร้างแบบเยอะมากๆพร้อมกันแบบเป็น10แห่งเลยนะครับซึ่งในยะหนึ่งถ้าเขาสร้างเสร็จมันก็จะมีความมั่นคงทางไฟฟ้าแล้วก็จะสามารถสร้างรายได้อีกมหาศาลเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะเพียงแต่ว่าพอรายได้มันจะไม่เข้านะครับแล้วเจอกับวิกฤตโควิดอีกโอ้โหมันก็จะมีบางช่วงที่สะดุดไปได้อยู่เหมือนกันแล้วก็ยังไม่นับนะครับว่าอีกหนึ่งโครงสร้างรายได้ของเขาที่เป็นรายได้ที่เป็นพระเอกอาจจะคล้ายในบ้านเรานะครับก็จะเป็นการท่องเที่ยวนะครับในช่วงก่อนโควิดเนี่ยจริงๆการท่องเที่ยวมันกำลังมาดีมาโดยตลอดเลยนะครับแต่พอเจอโควิดเข้าไปผมว่าก็ทุกประเทศแหละครับนะฮะก็หยุดชะงักกันไปนะแล้วในช่วงที่ก่อสร้างไอ้ตัวรถไฟ ที่เชื่อมไปที่ประเทศจีนนะครับนะฮะจริงๆเนี่ยตอนที่เขาเสร็จเนี่ยมันจะอยู่ช่วงคาบเกี่ยวในช่วงวิกฤตโควิดพอดิบพอดีเลย จริงๆมันกำลังสวยเลยถ้าสมมติว่าไม่มีโควิดเนี่ยโอ้โหผมว่าคนไทยก็จะไปท่องเที่ยวเยอะเลยก็จะเชื่อมต่อไปที่จีนแล้วก็ไปทางฝั่งยุโรปอะไรว่าไปนะขนส่งสินค้านะครับก็ว่าไปขนส่งคนก็จะว่าไปแต่พอเจอวิกฤตโควิดมันก็เลยสะดุดไปโอ้โห 2-3 ปีอยู่เหมือนกันตอนนี้ก็มีความคึกคักเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับจุดคุ้มทุนเนี่ยก็ยังห่างไกลอยู่เหมือนกันนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับกับโครงการก่อสร้างเขายกเครื่องโครงสร้างพื้นฐานแบบครั้งใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเม็ดเงินการลงทุนเนี่ยมันค่อนข้างจะมหาศาลพอมันมหาศาลแต่รายได้มันยังไม่เข้ามันยังไม่กลับคืนมาเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาตามมาอยู่เหมือนกันนะครับนะแล้วตัวหนี้เนี่ยมันไปเรื่อยๆนะครับมันไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นสกุลเงินต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่ประมาณสัก950ล้านเหรียญนะฮะนี่คือปี2566ถ้าต้นปีนี้ไปต่ออีกนะครับและตัวเลขมันน่ากลัวตรงที่มันขยับตัวสูงขึ้นแทบจะไม่ลดเลยนะครับและอัตราดอกเบี้ยอย่างที่เรารู้นะครับว่ามันค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ยังเป็นตัวเลข2หลักอยู่ที่ระดับประมาณสัก 10% นะครับ พออัตราดอกเบี้ยมันอยู่ในระดับที่สูงนั่นแปลว่า ทุกระดับที่เป็นหนี้ซึ่งรวมถึงทางฝั่งของรัฐบาลด้วยเนี่ยนะครับก็มีภาระในการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยสูงมากๆนะครับทุกคนนะผมไปดูตัวเลขมา ตั้งแต่ปี 2017 อันนี้จากการประเมินของ World Bank เนาะนะครับของธนาคารโลกเนี่ย ปี 67 ก็คือปีนี้ไปจนถึงประมาณสักปี 71 นะครับก็ประมาณ 4-5 ปีเนี่ย ภาระดอกเบี้ยที่เขาต้องจ่ายอยู่ที่ประมาณ 1,300 ล้านเหรียญนะครับโอ้โห คูณเท่าไหร่อ่ะสมมติ36ก็ต้องประมาณ 40,000 กว่าล้านบาทอ่ะ อันนี้เฉพาะดอกเบี้ยนะครับ เยอะมากๆนะเพราะฉะนั้น โหหนักหนักจริงๆนะครับแต่มันจะโอเคถ้ารายได้มันเข้ามาด้วยไงถ้าสมมติว่าทุกอย่างมันไม่มีประเด็นอะไรแล้วไม่มีโควิดหมายถึงว่าไม่มีโรคอะไรที่จะมาทำให้ของเขาเนี่ยสะดุดอีก อันนี้มันก็อาจจะโอเคนะครับในมุมของรายได้นะครับมันก็จะพอที่จะชดเชยได้เพียงแต่ว่ามันเข้ามาทันหรือเปล่าจริงๆหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นะครับจากการที่ตัวค่าเงินกีบเนี่ยมันอ่อนค่า มันก็เป็นเหตุผลอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับที่ ทำให้ตัวภาระหนี้ของเขาเนี่ยมันหลุดออกมายากพอสมควรนะครับเพราะว่าเงินไอ้หมายถึงดอกเบี้ยที่เขาต้องจ่ายเนี่ยนะครับเท่าที่ผมเช็คดูเนี่ยมันก็เป็น สกุลเงินดอลลาร์นะครับพอค่าเงินเขาอ่อนค่าเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวภาระหนี้เนี่ยมันก็เลยสูงเพิ่มมากขึ้นอีกมันก็เลยกลายเป็นงูกินหางอีกอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ลุ้นแหละนะครับว่าเขาจะหลุดออกมาได้นะครับว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้สาเหตุอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาเองเนี่ยจะต้องเจอนะครับกับภาวะแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของตัวการส่งออกนะครับที่เป็นรายได้อีกหนึ่งรายได้หลักของเขาเนี่ยนะครับมันก็เริ่มปักหัวทิ่มลงมานะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าตลาดที่เป็นคู่ค้าสำคัญสำคัญของเขาเนี่ยมันก็ชะลอลงมานะครับเศรษฐกิจของเขามันก็ชะลอลงมานั่นก็เลยทำให้ตัวรายได้ของสปป.ลาวเองก็ลดลงแล้วก็รวมถึงค่าไฟด้วยใช่ไหมครับที่เขาขายไปให้กับบ้านเราเนี่ยนะฮะบางช่วงนะครับก็อาจจะขายได้น้อยหน่อยนะครับมันก็เลยทำให้รายได้ของสปป.ลาวเนี่ยมันก็หายไปอีกส่วนหนึ่งนะครับมันก็เอาง่ายๆนะครับการโดยสรุปก็คือว่า ภาระหนี้ของเขาเยอะ ในขณะที่รายได้เนี่ยมันปักหัวทิ่มรายจ่าย นะครับมันปรับตัวสูงขึ้นดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้นมันก็เลยทำให้มีปัญหาตามมานะครับแล้วเจอกับวิกฤตโควิดนะโอ้โหนี่มันก็ยิ่งซ้ำร้ายเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ตัวมาตรการต่างๆของทางภาครัฐเองเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่ทำได้อย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับมันก็เลยทำให้ในแง่ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเองการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันก็ทำได้ช้ากว่าหลายๆประเทศนะครับ